สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมา การกดลิขสิทธิ์เพลงไม่มี ติดลิขสิทธิ์กับผมด้วยจริงมามีสองวิธีแหละวิธี แรกก็คืออันนี้ครับ เปิดมา YouTube มาเลย โอเค เปิด YouTube มาเลย เปิด YouTube มาที่เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราจะมีอีกช่องหนึ่ง นี่นะ มีช่อง มีชื่อว่า Audio Library นะ มีแบบพัดด้วยแหละ แต่ว่าแบบพัดมันจะดีกว่านะ คือเขามี แล้วแต่ว่า ผมคือ เราพิมพ์มาเลยผม Audio Library ตรงนี้เลยครับ อันนี้แหละ อันนี้ก็เป็นพัด มันไม่ใช่ตัวบวกนะ มันเป็นแค่คำว่าพัดเฉยๆ เออผม มันกับคลิปนั้นผมที่มีซาวด์แทร็กมาด้วยเนาะ อ๋อ ไม่นับลงอันนี้ผมตัดต่อเองที่มีลายน้ำ KineMaster นะ สังเกตด้วย อันนั้นจะเป็น KineMaster Music Collection ลองไป ต่อมาครับ เราก็เข้าไปที่ตัวโครม ที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปไปเลย ตรงนี้เนาะ เราพิมพ์ ไปเลยว่าสตูดิโอ ก็คือเว็บที่ผมพิมพ์ผิดตอนแสดงอันนี้นะตัวด้วยว่าหมายเลขโทรศัพท์นั่นแหละ นั่นแหละ YouTube เลยแต่ว่าบนคอมจะมีชื่อว่า YouTube Creator Studio เนาะ ต่อครับ คือผมตัดไม่ได้ไง เพราะผมยังไม่ได้ปรับที่มันมีปุ่มหยุดกดด้วยนะ แต่ว่าทำแล้วคือจุ่มไปเลย ผม และนี่ครับ ครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้ คลังเพลงครับ คลังเพลงหน้าเสียง หรือ YouTube audio library ที่ทาง Audio Library เคยจับมือผม เช่นซาวด์แทร็กที่เราคุ้นเคยก็มาจาก Audio Library เช่น แบบเด็กๆผมไม่ใช่แบบที่ผมใช้อันนั้นนะ อันนั้นเป็นของ KineMaster ให้ Music Collection คือหาได้จาก KineMaster เลย เออที่จริงต้องเรียกว่า KineMaster แหละ เอาไปนี่แล้ว นี่ครับมันจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะ ฮะ คือ Audio Library ผม คือถ้าเรากดย่อเราต้องเข้าไปที่ คือถ้าเรากดย่อให้มันเป็นเวอร์ชันมือถือปั๊บ ครับคือ บอกเลยว่า ตรงไหนมีนะ ฮะ ลิงก์ก็คือ ลิงก์ตามนี้เลย คืออะไรก็ได้แล้วก็ music ผมมีเสียงเอฟเฟกต์เสียงติดดาวเสียงติดดาว อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้นะเสียงเพลงเสียง factory background เสียง factory background เสียง factory background นี้ผมพอรู้อยู่เสียงคน อยู่ที่โรงงานอะ ฟรีนี่เพลงติดดาว เป็นติดดาวอาจจะติดลิขสิทธิ์ด้วยนะถ้างั้นผมแนะนำให้เป็นเพลงฟรีแล้วก็เอฟเฟกต์เพลงนะ เอาไว้ก่อนเลย อันนี้ผมเคยใช้แล้วเนาะ คือเปิดได้แบบรัวๆเลย เพราะว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์ แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง ผมจะแล้วก็มี ก็มีอันนี้ด้วย ก็มีอันนี้ด้วยนะ คือเราเปิดได้แบบนานๆนะ ส่วนวิธีการกดโหลดก็แค่กดตรงนี้ครับ ในแถบเพิ่มเมื่อแหละ ให้เรากดเล่นแล้วก็กดหยุดก่อน เดี๋ยว ผมมันจะมีตัว ที่มาขึ้นว่าดาวน์โหลดอยู่ครับ เราสามารถกดหยุด คือเราต้องเล่น คือเราที่ไปที่ตรงไหนมัน ส่วนเพิ่มเมื่ออันนี้ Noise Baby แล้ว ผมก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วน สาเหตุทำไมผมไม่มาหรอก ซ่อนลองก็เพราะว่าผม search คือตรง ผม search ตรง ผมเพิ่มไม่เจออันนี้แอบสอนไว้ในคลิปนี้นี่ก่อนนะ คือไปที่ปรับแต่งก็คือ แต่ง ก็คือตรงที่ผมไปเปลี่ยนแต่ก่อนแต่ปัจจุบันสามารถเปลี่ยนได้ทั้งแอป YouTube บนหน้าบ้านแล้วก็ Control Studio บนหลัง บ้านด้วยนะ อันนี้เฉพาะเอฟเวอร์ชันคอม ตรงนี้ครับ เพิ่มส่วน ช่องครับ การติดตาม อันนี้ผมแนะนำให้ออกไปเลยมันเกะกะ เอ้า อะไร กดไปที่ช่องดินนะครับ ผมขอให้เป็นพยาน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันทลานแล้ว ช่องรอง ช่องใหม่ผมนะ จะเป็นช่องอะไรในแนวนี้ เห็นไหม ก็นะ ก็นั่นนะ คือผมสะกดผิดเนี่ย นี่ครับ เอ้ย มีบทตรงกันเลย แต่ทั้งที่อีกช่องหนึ่งอ่ะ ช่องนนะของน้าเองอ่ะ ก็สามารถเพิ่มช่องผมได้นะ แต่จริงๆเพราะว่าผมยังไม่ยืนยันตัวตนคนด้วยอ่ะ คือที่จริงช่องนั้นก็ยืนยันตัวตนถึงแล้วหรือเปล่า น่าจะไม่หรือเปล่าแหละ คือยังเลย น่าเป็นแบบนั้น นี่ครับ ส่วนวิธีการก็คือการกดสร้างแบรนด์ครับ ส่วนที่การกดเพิ่มลิงก์ก็คือข้อมูลพื้นฐาน งั้นสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย